จริงๆต้องบอกว่าแอนนาเป็นคนที่โชคดี ที่ในชีวิตเนี่ยเจอแต่สิ่งที่ดีๆเป็นนางแบบนี้ก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเลยค่ะแต่ว่าแอนนาทำงานเนี่ยมันก็มีความสุขพี่ๆในวงการทุกคนทำงานกันเนี่ยเขาจะสนุกมันก็เลยทำให้ชีวิตเราดูแบบมีความสุขอะค่ะ กับบทบาทความเป็นแม่ อันนี้เปลี่ยนแปลงมากๆอะค่ะ เป็นบทบาทที่มีความสุขมากๆบอกได้เลยว่าว่าเอาอะไรแม่แลกก็ไม่ได้ก็จริงๆอย่างที่เขาบอกว่าลูกเป็นดวงใจของเราคือเป็นทุกอย่างจริงๆ
เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เรา เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวมีความรับผิดชอบในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวเรื่องการงาน โกหนึ่งในชีวิตก็คง เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะจากการใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคงเป็นเรื่องของการมีครอบครัวเป็นของตัวเอง ถ้าในโกของการเป็นนักแสดงการโกอินเตอร์ไม่ใช่ว่าไปเล่นหนังอะไรก็ได้พี่หญิงต้องการเล่นกับคนนี้เราก็รู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้คนของเราผิดหวังไม่ทำให้ครอบครัวเราผิดหวังแล้วเราก็จะไม่ยอมที่จะแบบไม่ professional อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามองปัญหาทุกเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตทุกอย่างมันแก้ไขได้ค่ะอยู่ที่หัวใจของเราอยู่ที่วิธีคิดของเราเราคิดยังไงให้เรามีความสุขเราก็จะได้ได้สิ่งดีๆกลับมาค่ะมันนั่นคือความสบายใจที่ทำให้ให้ชีวิตของเราสวยงามด้วยค่ะ
ทุกบทบาทในชีวิตของพี่หญิงมันสอนให้พี่หญิงรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีขึ้นเสมอ บางครั้งเรา limit ตัวเองเกินไปว่าเราทำได้แค่นี้แต่ที่จริงแล้ว เราสามารถทำได้มากกว่านั้นอย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลง